วันนี้พะแพงมาที่ไหนคะ
มาที่โรงเรียน
มาที่โรงมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ
เอ้ย
มาทำอะไรคะ
เอ้ย
มายินดีกับคุณตา รับรางวัลเหรอคะลูก คุณตารับ วันพ่อดีเด่นแห่งชาติเนาะ คุณพ่อเออคุณตาได้รับนะคะ
เครื่องบิน
นี่ค่ะ คุณตาค่ะ พะแพงสวัสดีค่ะ พี่ๆก่อนเร็ว นี่คุณตา น้องคุณยายนะคะ
บ๊ายบายเครื่องบินแมว
ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ มา นี่เรามาถ่ายอยู่เรือนไทยพระนครนะคะ
มามี
จ๋าลูกเดินดีๆเดี๋ยวตก โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ